สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะ แม่เสียค่ะ และแม่มีทรัพย์มรดกอยู่เป็นเงินฝากและรถยนต์ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่อยากไปศาลค่ะ ไม่สะดวกเลย เพราะว่ามีสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดอีก ทางศาลมีคำแนะนำไหมคะ
ปัจจุบันเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ทางสำนักงานศาลยุติธรรมได้มีนโยบายให้สามารถดำเนินการยื่นคำร้องขอจัดการมรดกทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ โดยผู้ร้องสามารถยื่นคำร้องขอจัดการมรดกผ่านระบบ e-filing และสามารถดำเนินการไต่สวนผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยจะไต่สวนผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Zoom Microsoft Teams ได้ค่ะ ค่ะขณะนี้ทนายความและคู่ความเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ขอให้ทนายความและคู่ความแสดงบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนของท่านด้วยค่ะ ค่ะ ก่อนเริ่มการพิจารณา ขออนุญาตแจ้งขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติตนให้ทราบก่อนนะคะ ให้คู่ความทุกท่านแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ทนายความต้องสวมครุย พูดจาสุภาพไม่เอะอะโวยวาย อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมไม่มีเสียงดังรบกวน ตลอดการพิจารณาให้ปิดไมโครโฟน และเปิดกล้องตลอดเวลาในการพิจารณาค่ะ โดยห้ามบันทึกภาพและเสียง ห้ามแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ในกรณีที่ต้องแสดงพยานเอกสาร ให้แสดงโดยปรากฏบนหน้าจอทั้งฉบับ เพื่อให้ผู้พิพากษาเห็นชัดเจน และเมื่อผู้พิพากษาเข้าสู่ระบบแล้ว ให้ทำความเคารพต่อศาลค่ะ ค่ะ ขณะนี้ท่านผู้พิพากษาได้เข้าสู่ห้องพิจารณาแล้วนะคะ ขอให้คู่ความทุกท่านแสดงความเคารพต่อศาลค่ะ ต่อไปขอให้พยานสาบานตนตามลัทธิของท่านค่ะ
ข้าพเจ้าขอสาบานตนต่อพระแก้วมรกต เจ้าพ่อหลักเมือง พระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น หากข้าพเจ้านำความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อย ขอภยันอันตราย และความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวโดยพลัน หากข้าพเจ้ากล่าวความจริงต่อศาล ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงประสบความสุขความเจริญ
วันนี้นัดไต่สวนคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกกรณีไม่มีผู้คัดค้านของนางสาวซูลูไทยแท้ผู้ร้องนะครับ พยานพร้อมไหมครับ พยานชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อนางสาวซูลูไทยแท้ อายุ 35 ปี อาชีพรับจ้างค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่บ้านเลขที่ 1 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองค่ะ
เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้
เป็นผู้ร้องค่ะ
เอาทนายผู้ร้องถาม
พยานเกี่ยวข้องอย่างไรกับผู้ตายคะ
เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายค่ะ
ผู้ตายถึงแก่กรรมด้วยเหตุอะไรและถึงแก่ความตายเมื่อใดคะ
เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2564 มารดาของข้าพเจ้าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลจังหวัดอ่างทองค่ะ
รายละเอียดปรากฏตามใบมรณบัตรค่ะ ขณะถึงแก่ความตายผู้ตายมีภูมิลำเนาอยู่ที่ใดคะ
อยู่บ้านเลขที่ 1 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองค่ะ
ผู้ตายมีทายาทกี่คนคะ
มีข้าพเจ้าเป็นบุตรเพียงคนเดียวค่ะ
รายละเอียดตามบัญชีเครือญาติค่ะ ผู้ตายได้ทำพินัยกรรมไว้หรือไม่คะ
ไม่ได้ทำค่ะ
ผู้ตายตั้งใครเป็นผู้จัดการมรดกไว้หรือไม่คะ
ไม่ได้ตั้งค่ะ
ผู้ตายมีทรัพย์สินอะไรบ้างคะ
มีบัญชีเงินฝากธนาคาร 1 ฉบับค่ะ แล้วก็มีรถยนต์ 1 คันค่ะ
พยานมายื่นคำร้องต่อศาลด้วยเหตุใดคะ
ข้าพเจ้าไปติดต่อธนาคารเพื่อที่จะทำนิติกรรม และก็ติดต่อที่กรมขนส่งเพื่อโอนรถค่ะ แล้วทางทั้งสองที่ไม่สามารถทำให้ข้าพเจ้าได้ บอกให้ข้าพเจ้ามายื่นคำร้องขอตั้งเป็นผู้จัดการมรดกก่อนนะคะ
ค่ะ พยานเป็นบุคคลวิกลจริต เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ หรือเป็นบุคคลล้มละลายหรือไม่คะ
ไม่เป็นค่ะ
คำเบิกความพยานที่ศาลอ่านให้ฟังถูกต้องหรือเปล่า
ต้องค่ะ
งั้นฟังรายงานนะ นัดไต่สวนคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกผ่านระบบการประชุมทางจอภาพวันนี้ ผู้ร้องและทนายผู้ร้องปรากฏตัวผ่านระบบไลน์วิดีโอคอล ไต่สวนพยานผู้ร้องผ่านระบบการประชุมทางจอภาพได้หนึ่งปาก ระหว่างไต่สวน ผู้ร้องอ้างส่งเอกสารรวม10ฉบับศาลรับไว้หมายร1ถึงร10เอกสารให้รวมสำนวนไว้ทนายผู้ร้องแถลงหมดพยานคดีเป็นอันเสร็จการไต่สวน ให้รอฟังคำสั่งวันนี้ ส่วนบันทึกรายงานเจ้าหน้าที่ที่บันทึกเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุด ของการใช้ Line Application ในการ ประชุมทางจอภาพวันนี้ให้นำเก็บเข้าสำนวนด้วย
นี้การพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบคุณค่ะ